สวัสดีจ้า
หันธรรมยังรัตนตยปนามคาถาโย
มื้อนี้มื้อ วันพระ มื้อข้าวสากเด้อจ้ากำลังแต่งพาข้าวให้พ่อให้แม่
เยวะสันเดสะปริกิตนาปาทัญจะพนามเส
สารทเดือนสิบบ่ แต่งข้าวแต่งน้ำ
พุทโธสุสุโธกรุณามหันตโว
หมากพลูบุหรี่มีพร้อม พ่อให้แม่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มากิน
พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ
ได้ญาติผู้ล่วงลับ
โยสันตสุทธปรยานโรจโน
มีข้าวต้มขนมข้าวพญาสาก
พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐปรากฏถึงที่สุด
โอ้ย
โลกัสสะปาปูปกิเลสฆา
ปิ้ง
ตโก
ไก่ปิ้งตับ
เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสในโลก
อันใดที่พ่อแม่เฮาอยากเอามีดมาเบิ่ง
วันทามิพุทธังอหามาทะเรนะ
นี่แกะลำไยนี่ มาตั้งแต่
สิบ่เนาะ
ตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น
เออ
เปิดมาวิดีโอกันนะ
โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ
สวัสดีครับ
ธัมโมปทีโป
มาซอยกัน เป็นลูกมือร่วมด้วยช่วยกัน
ม ตัสสะสัทธิโน
ให้แกอันใดเนี่ย
เอาแต่นี่
พระธรรมแห่งพระศาสดา
แกอันใดแน่นอน
เอาน้ำมาแก้วหนึ่งก่อนไป
สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป
น้ำ
โย
เอามาเทใส่เลยก็ได้เนาะเอาขวดมาเทใส่
มัคค ยาตาปัตตโตปมุญญโต
เทใส่แก้วดินี่
เอาขวดมาเทใส่นี่เห็นปะ
จักแห่งประเทศคือมรรคผลนิพพานส่วนใด
เออ
โลกุตตโรโยจตทัจจทีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ
อืม
และส่วนใดที่ชี้แนะแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเกตาพยติเกตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย
จับเบิ่ง
โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพาน
ให้เพิ่นกินเพิ่นอยาก
ตรัสรู้ตามพระสุคต
ลงมาที่ถึงสวรรค์
ตัวนี้เปิดเลยเนาะ
องค์ใด โล
หลอดบ่ได้เอามาเนาะ
นั่นหลอดนั่นหลอดเอาหลอดออกแก้วน้ำ
กัปปะโน อริโยสุเมธาโส
ให้เพิ่นกินให้อิ่มให้เต็ม
เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโล
แก่กับข้าวสองอย่างตักออกเอาก็ได้
เป็นพระอริย เจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหามาทะเรนะตัง
หาแก้วมังกรก่อน เอาขวดน้ำไปข้างหลัง
ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์เหล่านั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมตังตาภิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง
แก้ว เอาแก้วน้ำมานี่เด้อ
ปุญญังมยายังขมสัพ
เอาแก้วน้ำอัน ใส่อันนี้มาเนี่ย
ปัทวา
หาโปรตีนมา
มาหุนตุเตตัสสะปัทธาวสิทธิยา
นั่งตรงนี้ ครับ ครับโอ้หลานชายก็ตื่นเหรอ นั่งจ้ะ
บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุ
แก้วน้ำใส่อันข้าวสารมาไปดิ
พอเลี้ย
ทาน คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยสิ่งเดียว
งตาเลี้ยงยา หลานชายก็ตื่นแล้วลูก
ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย
มันแก้วเนาะใส่มันจะแก้ว
ด้วยอำนาจความสำเร็จ
แก้วนึงก็ได้
แก้วหนึ่ง
อันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี
ลำไยก็มีเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โอ้ตาแม่ตาแม่จะมักลำไยเด้อนี่ลำไยหวานๆสดๆนี่
เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์
โอ้อันนั้น ปลาอยู่นี่
อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคต
เอาแต่ของที่ พ่อแม่ตอนเพิ่นอยู่เพิ่นมักกินหยังเฮาก็ฮู้
ตรัส มายังธัม มังสุตวา
เพราะว่าแต่เฮาอยู่นำพ่อนำแม่
ตั้งมาได้เนาะ
เนมัง
ฮู้ว่าพ่อแม่มักหยังมักลาบ
พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว
มัก ขัวไก่มักปิ้ง
จึงได้รู้อย่างนี้ว่า
หมูปิ้งปลาแต่อยู่พี้มันเขาบ่ทันย่างปลามันแต่เช้า
ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์
ก็ได้ปิ้งตับกับปิ้งไก่
ช
ก็ได้ปลานิลทอด
ราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์
ลาบหมู
มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสก
เอาจุดเทียนก็
ปริเทว
เออ
ปิดแล้วเนาะ
ทุกขโท
เอาอันนั้น
มนัสอุปายาสา
เวลาก็ปิดแล้วเนาะ
เอาอันนั้นเนี่ยอัน
ปิทุกขา
อิหยังก็เอาเทียมธูปมาไว้เนี่ย
แม้ความทุกข์ความร่ำไรรำพันความไม่
4-5 ดอก
เทียนก็แก้เทียนนี่นั่นบ่
สบายใจความไม่สบายใจ
เออเทียนก็แก่เพิ่น
ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์
เออ เอ้ยนี่ขัวไก่
อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข
เต็มถ้วยเลยเด้นี่ตักให้เต็มๆพูนๆเลยย้านบ่อิ่ม
ความประสบกับ
หลานหน่อยครับหลาน
มา
สิ่ง
หน่อยครับ
กันหลายคน
ที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์
หลานหน่อยก็ตื่นพอดีพี่น้องเอ้ย
ปิเยหิวิปโยโคทุกโข
มาฮอดเพิ่นก็มานั่งท่าอยู่นี่ล่ะ
ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์
ได้ลูกหลานสิตื่นเตรียมข้าวเตรียมน้ำให้กิน
ยัมปิชังนะลภติตัมปิทุกขัง
อยู่เรือนอยู่ซานแล้วก็ไปกินอยู่วัดต่อ
ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์
ลาบหมู
สังคิเต
จักเหลี่ยมจักเหลี่ยม
อุปาท
สองเหลี่ยม สามเหลี่ยมเลยจุดก่อน ปิดพัดลมเลย
เดี๋ยวอันนี้ก็ถูกจักเหลี่ยม
ถูกเอามาหาเลย เพราะว่าสิได้เอาไฟแช็กมานำ
ก็แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา
มาเด้อลูกเอ้ย มาเอาเลยเด้อ
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา
ไฟแช็ก
เนี่ย
สังขารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ
ใส่
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ
ปิดพัดลมมันเบิดยังไปปิด
เย
สิจุดเทียน
น้ำ เออ มันจะได้
มันบ่แจ้งสิ อยู่นี่มันแจ้งเด้นี่
เออ มันแจ้งเด้
เออ ปิดพัดลม
ธารมาโน โส ภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ เอวังพหุลัง สาวเก วิเนติ ย่อม
ต้องหน่อย
แนะนำสาวกทั้งหลาย
หลานหน่อยก็
เช่นนี้เป็นส่วน
นอนตื่น
กล้องมันถือบ่ยับมัน
เอวังภาคาจะปนัสสะ
ถืออยู่
ภะคะวะโต สาวเกสุ อนุสาสนี พหุลา ป
ขอให้กินข้าว ก็สิได้เห็นหมู่
อันหนึ่งคำสั่งสอนของ
เลี้ยงแต่เช้าแต่เด้นี่ 6 โมงครึ่ง ไปกินได้ยากเลย
ไปในสาวกทั้งหลาย
ก็สิไปตักบาตรอยู่วัด ก็ไปกินนำอยู่วัดอีก
มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง
ได้อยู่
สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง
อย่าไปใกล้ถ้วยมันติ ถ้วยผ้าเจ้าน่ะ อย่าไป
สังขารไม่เที่ยง วิญญา
ตัว
ณอนิจ
ต้นดีมัน
วิญญาณไม่เที่ยง
พอ พอ
รูปัง
กดลงให้ กด จะผมปล่อย ผมปล่อยแห้งก่อน บ่ทันเย็น
เวทนา
ให้เย็นก่อน อย่าเพิ่ง
เนาะ
เวทนา
พอ เขาเดียวบ่ต้องร่นหลาย กด อย่าเพิ่งปล่อย อย่าเพิ่งปล่อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ให้แห้ง
เปียกบ่ เพิ่นเปียกบ่
เออ ถูกมา
มาเด้อลูกเอ้ย จ้อย บุระดอกมาเด้อลูก
สัพเพสังขาราอนิ
ตรงบ่น่ะ
ตรงอยู่
แม่นอยู่บ่
งานเพิ่มสมควรออกไปทั่วหลังถูกหลังถูกออกไปทางหลังถูกทั้งนอกคน
หน่อยมาว่าทีหลังเนาะ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
มาเด้อมื้อนี้มื้อข้าวสากใหญ่เด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพ่อเลี้ยมดวงอาจ
มาเด้อ
แม่ทองดวงอาจพ่อปู่บุญชูนิยมวงศ์อาตุกติก
รถสุนิยมวงศ์ พ่อใหญ่บุญมาบุญเพิ่มแม่ใหญ่
เออพ่อใหญ่ อาตุกติกนางสรยากรเอื้อพิพัฒนากุล
อืม
พร้อมทั้งพ่อใหญ่บูแม่ใหญ่ใส
อืม
และญาติผู้ล่วงลับทุกคนพ่อลุงแม่ป้า แม่ย่าศรี พ่อปู่พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ไม้สีสด มาเด้อมาอยู่มากินเด้อมื้อนี้เอิ้นเบิดได พ่อดองแม่ดอง
อืม
ญาติผู้ล่วงลับทุกคนนั่นล่ะนี่เครือญาติมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน
เจออยาก ผู้ลองรับทุกคนที่เอ่ยนามบ่ถึงบ่ฮู้หยังก็คิดว่า
เพิ่นให้ลงมาแล้วก็มากินนำลูกนำหลาน
เป็นพี่เป็นน้องเป็น
ข้าวน้ำสำปลามีลาบหมูมีขัวไก่
พ่อใหญ่ หยังก็มากินนำกันนี่แหละอยู่นี่
มีปลาทอดข้าวก็เต็มพูนถ้วย ข้าวพญาสาดกล้วยกล้วยไข่อย่างดี
อืม
ข้าวต้มผัดขนมบักเงาะ
อืม
แก้วมังกรแล้วก็บักลำไย แอปเปิ้ล ปิ้งตับปิ้งไก่
อืม
แล้วก็นม
กับข้าวสองอย่าง
พ่อเอ้ยแม่เอ้ย พ่อปู่สู้นี่เด้อเบียร์กำลังเย็นๆฟูๆเลยนี่
นม กินอิ่มแล้วผู้พวกได้กินเหล้ากินยาเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูนะ
เออเกี่ยวหมากเกี่ยวพลู
อืม
ให้ลูกให้หลานอย่าว่าลูกหลานบ่เลี้ยงกินอยู่เฮือนอยู่ซ่านมาเฮือนมาซ่านมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วก็พากันมากิน เขามานั่งกินนำกันวงใหญ่ๆร่วม
กิน กินใจเย็นบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องหยังกินได้หลายๆอืม
แล้วก็สิไปตักบาตรอยู่วัดก็ไปกินต่ออยู่วัดอีก มาเด้อมาเบิดสุคนเด้อมากินมาอยู่มาอยาก มีพร้อมเบิดสุสิ่งสุแนว
อาหารหวานข้าวมีครบหมดอืม
กินแล้วเอากินให้อิ่มให้เต็ม
อืม
เอากิน แต่แม่ก็มาเขาพญาศาสตร์ก็สิใส่เขาพญาศาสตร์อีกละ
อืม มาข้าวต้มผัดเนาะอืม
เอาไว้เนี่ย เจ้าของแซ่บๆกินนะเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
วาง วางไว้หม้องธูปวางหม้องธูปนั่นล่ะวางหม้องธูป
ไปวัดต่อเลย เดี๋ยวโตมาเมียนมื้อนี้ล่ะ
อืมเนาะ
นั่นล่ะ
แต่เอามีดเข้าไปเนาะ
เดี๋ยว
เป็นมื้อข้าวสากใหญ่ เพิ่นปล่อยลงมาหาลูกหาหลานมาอยู่มากิน มารับเอาข้าวเอาของ ไปกินอยู่บ้านเกิดเมืองนอนคนละภพ คนละหม่อง ก็คิดฮอดกันคือเก่า กินให้อิ่มบ่ต้องฟ้าว บ่ต้องหยัง อิ่มแล้วบ่หมดเหลือก็ห่อเมือนำเด้อ พ่อแม่
ผู้ล่วงลับ ผู้ใดมาลูกหลาน แม่ แม่ แม่
มากันกินนะพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เขามาขายที่ทางที่ในทางส่วนไม่ผ่าน เขาสิไปย่างเขาไปตู้ เดี๋ยวไปโซ่มันอยู่สูง เอาหามันอยู่แล้วนั่นอะไร
มานี่
เอาไปตู้มันสิไปของด้วย เด้อพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับ มีข้าว มีปลาทอด หมากพลูบุหรี่ พร้อมกับนม ข้าวต้มขนม มีครบเบิดซุสิ่งซุแนว แต่งให้พ่อให้แม่ให้ญาติผู้ล่วงลับทุกคน มื้อนี้เพิ่นลงมา เพิ่นมานั่งถ่าแต่มื้อคืน เพิ่นได้ลูกเต้าผู้สิตื่น สิเมี้ยนพาข้าวพาน้ำให้กิน ก็ลุกขึ้นมาเมี้ยนแต่เช้าเด้พี่น้อง ให้พ่อให้แม่ได้กิน ได้อยาก กินให้อิ่มให้เต็ม ของเตรียมสิไปวัดก็เตรียมไว้แล้วพุ้น ปลา ข้าวพญาสาด ผลไม้ ข้าวต้มขนม ปิ้งไก่ ปิ้งตับ ลาบหมู ปูนเบียร์ขึ้นฟองแล้ว กินให้อิ่มให้เต็มเด้อ
เรื่อยๆ แล้วก็ไล่
พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เสียบใส่กันเขายังกันเสียบ
เอิ้นตาเอิ้นยาย
เอามาจ้อยนะ ยิบให้จ้อยนะ จุ่มไฟ
ตามประเพณีเพิ่นว่า พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมักกินหยัง แต่ตอนเพิ่นอยู่เฮาก็ ก็หามา ที่ขาดอยู่อย่างเดียวคือปิ้งปลาดุกใหญ่ อยู่บ้านพวกอ้ายเพิ่นก็สิเมี้ยนให้กินอยู่ กินอยู่มั้งปลาดุก ปิ้งปลาปิ้งไก่คือกันนั่นล่ะ อันนี้มาอยู่ทางภาคกลาง อยู่ลพบุรี เช้ามาก็คือมีแกง มีขั่วไก่ มีลาบหมู แต่ว่าแก้วมังกรนี่ฮู้เลยว่าจะแม่นลาวมักคัก อิ่มให้เต็ม เป็นหนำสำราญแล้ว ลูกเต้าอยู่ดีมีแฮง มาค้าขึ้น ก็สิเอาไปวัด ข้าวต้มขนมก็เอาไปวัด ไปถ้าหาบเอา บัดทีนี้ก็สังฆทาน ของสินำไปกินไปใช้ สิพาไปวัด จ้องเอาเด้อพัดลมเด้อ อย่าเปิดอันนี้ เดี๋ยวมันส่าย ลมมันสิพัดอันนี้ ตื่นมาก็นอน ข้าวสาก เพิ่นห่อข้าวสากไปวัดทางบ้าน ไปหว่านใส่ข้าวใส่น้ำ เพิ่นว่าพระสวดแล้ว ผีไฮ่ผีนา ข้าวสากที่ห่อไปน่ะคือเอาไปหว่านอยู่นา ให้ผีไฮ่ผีนาตาแหกเพิ่นได้กินนำ เป็นหยังจั่งไต้เทียน เป็นหยังจั่งจุดธูป ไต้เทียนให้พ้อแสงสว่าง ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสดใส จุดธูปก็เอิ้นบรรพบุรุษ ธูปดอกหนึ่งก็มีความหมาย สื่อถึงวิญญาณผู้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว เอิ้นถึงวิญญาณเพิ่นมากินมายาม เอิ้นก็เอิ้นชื่อ เอิ้นชื่อดังๆ เอิ้นชัดเจน ชื่อนามสกุล สิได้มากินมารับเอา บ้านเลขที่ 99/3 ต้อนรับพ่อแม่ลงมาจากสรวงสวรรค์ มาอยู่มากินนำลูกนำหลาน บ่ได้ข้าวเหนียวซ้ำมื้อนี้ กินอิ่มแล้วก็หมากพลูบุหรี่ก็มี นม วิตามิน งาดำ เต็ม ขาดตกบกพร่องลูกหลานเตรียมพร้อมให้เบิดซุอย่าง พาข้าว ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้พ่อไหว้แม่ สาธุ เดี๋ยวก็พากันล้างมือล้างตีน ให้พรลูกหลานเด้อ พ่อเอ้ยแม่เอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อปู่แม่ย่า ทั้งอาทั้งปู่ บ่ได้กล่าวชื่อถึง บ่ได้เอิ้นถึง มีสายเลือดก็มา สาธุ
ให้ลูกทำมาค้าขึ้นค้าขาย มีเงินมีทอง
ให้พ้อแสงสว่างในการทำมาหากิน ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ก็ชี้แนะทาง ตื่นเช้ามาสิไปทางใด เที่ยงมาไปทางใด เงินทองไหลมาเทมา เดินทางไปให้ลูกหลานตลอดปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ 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 ปิดเลย
ลาแล้ว
เออ เดี๋ยวค่อยลา เดี๋ยวเอาเมี้ยนของใส่ให้ก่อน